สวัสดีครับสวัสดี FC สวัสดีแฟนคลับนะครับผมทั้งที่อยู่ในประเทศแล้วก็อยู่ต่างประเทศนะครับผม วันนี้จะมานั่งชิลนะครับตกหมึกที่แสมสารนะครับที่เดิมนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับผม วันเสาร์สุดสัปดาห์นะครับผมวันที่ 5ครับเสาร์ที่5นะครับมีนาครับผม2565ครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศนะครับผม ที่เรามาที่เดิมครับมาที่แสมสารมารีน่าที่เดิมนะครับผมก็ตอนนี้กำลังขับรถเข้าไปนะครับทุกคน นี่ครับ อันนี้ก็วิ่งมาจากวิ่งเข้าแสมสารเลยครับผ่านเซเว่นนะครับพอถึงตรงเซเว่น มันจะมีแยก3แยกครับให้เลี้ยวซ้ายเข้ามาครับแล้ววิ่งจนสุดนะครับผม เมื่อกี้แวะซื้ออุปกรณ์ตกหมึกนิดนึงครับมันจะมีอยู่ตรงสะพานบ้านตู่นะครับ ตรงสามแยกนี้พอดีเลยครับเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยเป็นสามแยกนะครับ เฮ้ยไม่ใช่เว้ยไม่ใช่เว้ย ตรงนี้ข้างหน้านี่เนี่ย เลี้ยวขวานี่นะครับสะพานประตูนะครับผมเนี่ยครับเลี้ยวขวาตรงนี้ เลี้ยวขวาเข้าไปนะจะมีร้านอุปกรณ์ขาย ของตกปลาตกหมึกเพียบเลยครับผมเยอะเลย ถ้าใครไม่มีที่ซื้อก็มาซื้อที่ได้แต่เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเข้าไป ชมทางเข้าแสมสารมารีน่าครับมาประจำครับ เมื่อ 2-3 อาทิตย์ก่อนก็มา ได้หมึกไซส์ใหญ่ไป1ตัวนะครับทุกคนครับ นี่ครับเข้ามาก็เจอเป็นทางตันแบบนี้นะครับแต่ให้เราเลี้ยวขวานะทุกคนนะ นี่นะแสมสารมารีน่านะ ไม่รู้ลมแรงหรือเปล่านะ นี่นะโอ้โห เฮ้ยดีไว้ไม่มีเรือจอดไว้ปกติจะมีเรือจอดนะทุกคนนะ โอเค เนี่ยถ้าเข้ามาปุ๊บก็จะเจอเจ้าหน้าที่นะครับ นี่ครับเจอเจ้าหน้าที่เลย เราก็แจ้งเขาเลย ตกปลาครับ
ตกปลาเหรอ
<laughs> เต็มเลยครับ
จะจอดตรงไหนดีเอ่ยเดี๋ยว
ครับเข้ามาก็จะเจอ นะ
จอดได้แต่ตอนเรือเข้ามาเรามาขยับได้ไหม
ได้ครับ
เนี่ยจอดนี่ได้
ตรงเข้าไปเลยใช่ไหมครับ
ครับนี่ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้แต่ตอนที่เรือเขาเข้ามาเราต้องมาขยับให้เขา
อ๋อ ได้ โอเค นะจอดรถที่จอดรถนะ เนี่ยมีคน ให้ดูอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปจ่ายเงิน นะนู่นด้านหลังตรงนู้นนะครับช่องนู้นจะมีที่ให้เราจ่ายเงินนะครับที่นั่งกินอาหารนะครับแต่เราเสร็จเตรียมของเสร็จก็ไปจ่ายเงินตรงนู้นนะครับค่ารถจอดก็150นะครับค่าคนคนละ50 บาทแล้วก็ค่าคันเบ็ดคันละ50 บาทนะครับผมทุกคน โอเคเดี๋ยวผมไปจ่ายเงินก่อนแล้วเราเจอกันข้างหน้าเลย เอาละครับเดินเข้ามาก็จะเป็นสะพานเหมือนเดิมนะผมเหมือนคลิปก่อนๆที่ผมถ่ายให้ดูนะผม แต่วันนี้จะมาถ่ายให้ดูบรรยากาศนะผมบรรยากาศ ที่นี่นะครับนี่ครับ สวยทีเดียวครับนี่นั่งที่นั่งกินอาหารนะครับทุกคนครับ โห วันนี้ลมเบาๆลมเบาๆนะ ลมเบาๆนะแล้วก็มีนัก ตกหมึกอยู่นะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลองลุ้นกัน กระชังแล้ววะ เราตรงหัวสะพานนี้เลย นะเดี๋ยวลองตีตรงหัวสะพานนี้เลยที่ประจำนะ โอเค
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes life wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? What a long night, the week was dragging by. I deserve a morning for myself and I. Yeah. Proud of my work, I turned it around. I'm burning the fuse, I don't wanna burn out. Gotta stay mindful, right? Nobody's calling me, so what's the rush? Who's waiting? Who's waiting? Ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and Watch the world go by, go on by. Take your time. The world can wait for an hour of yours we can afford. Lying in bed and locking the door. What's one more?